สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็หายกันไป หลายวันนะครับผมเราไม่ได้อู้นะฮะ <laughs> เราไม่ค่อยมีเวลาอัดนะครับ แต่ว่าผมก็เล่น นะครับ หาของไปเรื่อยนะฮะ ตอนนี้ของเราอัปเดตไปเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตชุดเกราะก่อนนะฮะ ตอนนี้ชุดเกราะของเราเป็นชุดเกราะเต่าเต็มตัวแล้วนะฮะ เซ็ต Turtle นะครับผมก็ เต็มแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นชุดเกราะที่สามารถสะท้อน damage ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็สะท้อน นิดนึงนะฮะไม่เยอะนะครับผม ก็ช่วยได้บ้างนะฮะ แต่ก็ไม่ไม่เยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเห็นไหมฮะ เราไม่ต้องตีฮะ เรา <laughs> แค่มันตีเรามันก็เจ็บเองนะครับผมนะ เนี่ย เนี่ยมันตีเรามันเจ็บเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็ตอนนี้ฮะผมจัดการเจ้าบอสอ่าอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเจ้า Skeleton Prime นะครับผมก็คือเจ้า อ่านี่ฮะ เอ่อนี่นะครับ Mechanical Skull นะครับผม Skeleton Prime นะครับซึ่ง อ่าผมไม่ได้เรียกนะฮะมันมาเองนะครับผมไม่ต้องเรียกให้ยากครับ ก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยอ่ามันมีบอสมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Pantera นะครับมันจะขึ้นมาใน biome Jungle นะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับขี้เกียจ <laughs> นะครับเพราะมันอยู่ไกลซะเหลือเกินนะครับ ก็พอเราฆ่า Pantera นะครับผมเราก็จะได้นี่ฮะ Grenade Launcher นะครับผมใช้กระสุนอ่านี่ Rocket หนึ่งนะครับก็ มันจะมี เอ็น พี ซี มาใหม่อีกตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ เอ็น พี ซี Cyber นะครับผมอ่าไม่รู้มันอยู่บ้านหรือเปล่านะฮะน่าจะไม่อยู่นะครับไม่รู้มันอยู่ไหน เอ่อเดี๋ยวลองย่อ map ดูนะฮะ ตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะ เอ็น พี ซี มันจะแบบเดินป้วนเปี้ยนกันแถวนี้แหละนะครับ เอ่อไม่รู้มันหายหัวไปไหนนะสำหรับ เอ็น พี ซี Cyber นะครับ เอ่อนะ <laughs> หายไปเลยนะครับ อยู่ในนี้ป่ะ อาจจะอยู่ในนี้แต่มัน <laughs> มันเยอะเหลือเกินนะฮะ เออนะครับ แล้วก็ได้เมียได้ได้นี้มาครับผมอ่าไหนว่าไหนนอ ไหนเอ่ย <laughs> ผมเก็บไว้ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ในตัวมะ ไม่ได้อยู่ในตัวครับแสดงว่าอยู่ในนี้หรือเปล่า ในที่เก็บของ อ่ะนี่ครับผม Temple Key นะครับผมก็ใช้ไปเปิด Jungle Temple นะครับอ่า Jungle Temple อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ไหน อ่านี่เลยนะครับแต่เรายังไม่เปิดครับ เราจะทำกุญแจก่อนนะครับนั่นก็คือกุญแจนี่ครับ ไหนวะ <laughs> นี่นะครับทำได้สองอันนะครับเพราะว่าเรามีไอ้นี่สองอันนะครับมี Jungle Key Mo นะครับแล้วก็ Halo Key Mo นะครับผมอันนี้ก็ได้จากการไปตี monster ตีไปเรื่อยฮะมันก็ drop นะครับผมเดี๋ยวมันก็ drop นะฮะก็ต้องพยายามนิดนึงนะครับผม แล้วก็ผมไปฟาร์มในอ่า dungeon มานะครับผมได้อันนี้มาฮะ Magnet Spear นะครับผม Spear Spear อ่ะซึ่งมันเป็นอ่าอาวุธที่โคตรดีนะครับสายเวทนะฮะ นะแต่ถึงมันจะไม่ใช่สายเราแต่มันก็โคตรดีนะครับเนี่ยแรงมากนะฮะ แรงมาก สิบสาม Magic Damage เลยทีเดียวนะครับผม ก็อาจจะเปลือง mana นิดนึงเพราะเราไม่ใช่สายนั้นนะครับผมเราเป็นสาย melee แล้วก็สาย range นะครับสายปืนนั่นเองนะครับอ่าแบทแพนเทราเนี่ย บอสแพนเทราเนี่ยผมใช้ปืนอันนี้ฮะจัดการ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าเราจัดการมันได้นะแต่เราก็จัดการมันได้นะครับผมอ๋อโคตรเทพนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา part นี้เราจะสู้กับ Destroyer อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าไอเนี่ยเราไม่พอฮะ Soul of Might ที่เราจะเอาไปทำเป็นไอเนี่ยนะครับมันต้องใช้ห้าอันนะ <laughs> ผมเหลืออีกสองอัน ถามว่าเอาไปทำอะไรหมดฮะนี่ฮะ ผมไม่คิดว่ามันจะหมดนะครับผมผมไม่ได้คำนวณฮะทำเพลินเลยนะครับ ก็เอาไปทำเจ้านี่ <laughs> มันใช้ Soul of Might กับ Soul of Light นะครับผมไปทำมาห้าอันนะครับก็ยี่สิบอัน นะครับผมก็ใช่ป่าวะ มันมีห้าก็ยี่สิบห้าดิห้าห้ายี่สิบห้านะครับโอ้โหยี่สิบห้าอันเลยทีเดียวนะฮะ เหลืออยู่สอง เหลืออยู่สองอันนะครับผมก็ โอเค มันทำไงวะลืมละ เอ่อไอ้นี่ฮะไอ้เจ้า นี่นะครับใช้ เหล็กนะฮะ Rotten Chunk แล้วก็ Soul of Night นะครับอ่า Rotten Chunk Rotten Shark Rotten มีบ่มีนะผมจำได้ผมมีอยู่นี่มี แปดสิบสามอันนะฮะแล้วก็ Iron Iron Bar นะครับผมแล้วก็ Soul of Night <laughs> โคตรโคตรสำเนียงนะฮะ อ่า Soul of Night นะมีหกอันพอดีเลยนะฮะ โอเคงั้นก็มัน craft กับอะไรวะ มัน craft กับ อ่าแท่นอันนี้นะฮะก็โอเคทำได้นะครับ นะได้มาแล้วนะฮะเอาของเต็มนะครับของเต็มทิ้งอะไรดี ทิ้ง ทิ้งอะไรอ่ะทิ้งลูกกระสุนปืนแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ craft ออกมาโอเคนะตอนนี้ผมเปลี่ยนปีกแล้วนะฮะเป็นปีก อ่า Ghost Wing นะครับทำจากไอ้นี่ฮะ Ectoplasm นะครับผมซึ่งอ่ามัน drop จาก monster ใน dungeon นะครับผม dungeon ที่เป็น dungeon อันเนี้ยฮะที่เรา ไปอ่าเปิดมาตั้งนานแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับผมก็ ที่จริงผมตั้งใจไปตามหา sniper นะอันนี้เอออันนี้อันนี้เหมือนกันครับก็ drop จาก monster ใน dungeon นะครับผมที่จริงผมไปจะไปตามหา sniper แต่มันไม่ได้นะฮะ <laughs> ได้ได้ไอ้นี่มานะฮะแต่ก็ ผมว่ามันดีนะดีดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาค่ำมืดนะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ ต้องรอ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ถึงจะเข้าสู่ความมืดนะครับผม Pixie Banner นะฮะ เยอะ <laughs> ค่ามันเยอะจนได้ไอ้นี่มานะฮะ ส่วน Rocket Launcher เนี่ย เอ่อ ใช่ป่าวะ อ๋อ Grenade Launcher นะ <laughs> ครับ อันนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดับจาก Pantera นะฮะ ผมก็ไม่ไม่น่าจะได้ใช้นะฮะ หรืออาจจะได้ใช้หรือเปล่า ผมว่าไม่ค่อยดีฮะ ผมว่าใช้ปืนนี่ <laughs> ปืนนี่มันไวดีนะฮะ ปืน อ่า Clockwork Assault Rifle นะครับ โปรเจกต์ต่อไปผมจะทำปืน Mega Shark นะครับ แต่มันต้องใช้ Soul of Might นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> เพราะเรามี Shark Fin แล้วนะครับ Shark Fin Shark Fin อยู่ไหนวะ มีแล้วจำได้ มีแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ มีแล้วมีแล้ว นี่ฮะ Shark Fin นะครับผม ก็ต้องรอฆ่าบอสตัวสุดท้ายนะฮะ ซึ่ง <laughs> ตอนนี้ยังสู้ไม่ไหวนะฮะ เออ ตอนนี้ยังสู้ไม่ไหวจริงๆนะฮะ ก็รอเวลานะครับผม ฉันยังต้องรออีกนานไหม อ่า เบ็ดตกปลานี้นะครับผมได้มาจาก อ่า เอ็น พี ซี นักเดินทางนะผมไปซื้อมา อ่ะ แล้วก็อันนี้ครับผม Mushroom Spear อันนี้ก็ซื้อมาจาก เอ็น พี ซี เห็ดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมมีไอ้นี่แล้วนะ ไอ้ biome เห็ดเนี่ยฮะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ได้สลามไม่ได้ด้วยนะฮะ แต่โคตรกาก <laughs> เออ นะ แต่เรียกมาก็ดีเนาะ โอเคนะครับ ปั๊บนะครับผมเป็นสลามนะฮะ กากๆไม่มีอะไร อ่า แล้วก็นี้ อันนี้ตกปลาได้นะครับผม เป็นเต่าขนอง <laughs> เป็นเต่าที่โคตรช้านะฮะ ไม่รู้มีมาทำไมนะ มีเพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนอันนี้ก็ได้มาจากยูนิคอร์นนะฮะ ไปฆ่ายูนิคอร์นแล้วก็ได้มานะฮะ อ่า โอเคนะครับ เมื่อกี้ <laughs> เออเดี๋ยวต้องลงลงจากเต่าก่อนนะ ไม่งั้นบินไม่ได้ โอ้โห ก็เซ็งนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูนะครับผม อ่า ตรงนี้เป็น jungle นะฮะ ผมจะทำ อ่า บ้านเหมือนกันนะ เพราะว่าเราต้องให้ เอ็น พี ซี ไปอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะซื้อปีก อ่า ปีกไอเนี้ย ปีกใบไม้นะครับ ที่เราเคยใช้อ่ะ มันต้อง อ่า ใช้ biome นี้นะครับผม อ่ะ นี่ครับ ก็สร้าง biome เห็ดธรรมดานะ แล้วก็บ้าน <laughs> บ้านแบบ อาร์ จี บี นะฮะ บ้าน อาร์ จี บี เขาก็จะขายนี่ แล้วก็มี Auto Hammer ด้วยนะครับ ซึ่งโคตรแพงนะครับ ราคา หนึ่ง แพลตินัม แพงสัสๆ <laughs> โอเค ผมว่าตอนนี้น่าจะเกือบจะพร้อมแล้วนะ วันที่จะเก็บเหลือน้อย จริงๆไม่ได้เหลือน้อย แต่มันก็เตือนนะฮะ มันกวนตีนนะครับผม ก็ขอเก็บของแป๊บนึงแล้วกันนะ เก็บปี เก็บอันนี้ เก็บอะไรที่ไม่จำเป็นนะจ๊ะผม อ่า อันนี้ทิ้งไปเลย แล้วก็โอเค ผมว่าน่าจะได้เวลาแล้วแหละนะฮะ ขณะนี้เวลา เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะฮะ เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> โอ้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะฮะ แต่ว่าสู้ตรงนี้มันจะดีเหรอ ผมว่าไม่ไม่ไม่รู้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ผมไม่มีพื้นที่แล้วล่ะ นะมันเหลือพื้นที่อยู่แค่นี้นะว่าเราสร้างมา ต่อมาตรงนี้นะครับ โอเคนะ เอาขวดยามาเตรียมนะจ๊ะผม แล้วก็เอาที่เรียกมาเตรียมนะครับผม อ่านะฮะ โอเคนะครับ เอาอันนี้มา ผมว่าน่าจะดีนะ เอามาช่วยคั่นเวลาได้นะฮะ เรียกเรียงฮะอ๋อมาแล้วนะฮะ มาแล้วหุยมันไปฆ่า เอ็น พี ซี เราหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่อุ้ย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  โอ้โหโอ้โหนะฮะปืนอันนี้มันจะเป็นปืนวิถีเอ้ยกระสุนอันนี้มันเป็นกระสุนวิถีโค้งนะฮะ ก็จะเป็นอะไรที่โคตรดีโคตรดีงามพระรามแปดนะฮะ โอ้ โอ้ my goodness สู้ได้ปะเนี่ยนะฮะไอ้บอสหนอนเนี่ย แต่ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่เพราะมันมีหัวใจของลูกมันอยู่นะฮะก็ทำให้เราเนี่ย easy game easy life มากขึ้นนะครับผม ก็หาพื้นที่ในการยิงฟรีนะฮะ อย่า มีคนแนะนำมาว่าอย่าบินเยอะนะครับเพราะว่าเวลาบินเนี่ยมันจะโอ้โห ผมว่าไม่บินมันก็โดนเหมือนกันนะ เออนะแต่ว่าก็เนี่ยฮะ มันจะมีหัวใจพวกเนี้ยนะครับให้เราเก็บแล้วก็รอเก็บตอนหัวใจเราเหลือไม่เยอะนะครับผมเนี่ยแล้วก็หาพื้นที่ในการยิงฟรีอย่างเงี้ย คืออย่าไปโดนตัวมันนะฮะหาพื้นที่ว่างๆอยู่นะครับแล้วก็เก็บหัวใจเนี่ย ก็ easy แล้วนะฮะโอ้นะฮะ บินหลบบินหลบ เนี่ยฮะ มันเหลือสั้นๆเองฮะตอนนี้น่าจะใกล้ตายแล้วแหละนะฮะ น่าจะไม่ยากแล้วครับ หัวใจยังเหลือเต็มอยู่เลยนะฮะ แหม easy game easy life จริงๆเลยนะครับ เก็บหัวใจด้วย นะฮะเนี่ยมันจะมีลูกน้องมันมาเนี่ยให้หัวใจเรานะฮะ ก็จะเป็นอะไรที่แจ่มเลย ยิงไปลูก ยิงไปโอ้โหนะฮะ ไม่ต้องพึ่งพยาบาลให้ยากนะฮะ ขวดเลือดก็ไม่ต้องใช้นะฮะ โอ้อย่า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  แต่เปลืองกระสุนเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะค่อนข้างจะเปลืองกระสุนเหมือนกัน นะครับแต่ก็ไม่น่าจะลำบากอะไรมากนะฮะ นะครับผม <laughs> ง่ายๆฮะโอ้เจ็บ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 โอ้ยมีไอ้นี่มาด้วยนะฮะ อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยฮะ เมื่อไหร่จะตายครับพี่ ตายได้เลี้ยว โอ้โอ้กระตุกค้างโอ้ค้างอื้อหือนะฮะ มีอาการค้างเล็กน้อยนะครับผม โอเค โอเคนะฮะน่าจะอีกไม่นานฮะ อีกไม่นานหรือเปล่านะ <laughs> รู้สึกนานเหมือนกันแล้วเนี่ย นะผมรู้สึกว่าใช้ปืนที่มันช้ากว่าดาบนะฮะ เพราะว่าตอนที่เราสู้ทีแรกเนี่ยเราใช้ดาบที่มันเร็วกว่า นะครับเอาเป็นว่าเราใช้ดาบแล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะดาบตีไปเรื่อยๆฮะ ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรมากมายนะฮะ เนี่ยฮะหาพื้นที่ในการตีฟรีนะฮะ ยิงฟรีอีสปอร์ต you know อะไรเนี่ยฮึ เนี่ยตีฟรีไปฮะ ตีไป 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 ตีไปโหเมื่อไหร่จะตายครับพี่ <laughs> ตีโคตรนาน นะฮะ โอ้โห เริ่มเจ็บ เริ่มเจ็บ อันนี้เริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้วนะฮะ เริ่มบ่ไหว อ่ะ ตีไป ตีฟรีไปฮะ เมื่อไหร่พี่จะตายฮะ เมื่อไหร่พี่จะตายฮะ พี่ตายยากเหลือเกิน เออ นะฮะ โอ้โห โดน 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 ผมว่าใช้ปืนเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> รู้สึกตอนใช้ปืนเราไม่เสียเลือดเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่นี่ก็ไม่ได้เสียเลือด มันตีไม่แรงนะ เออนะ เนี่ยเรายืนสู้กับมันเลยเนี่ย ยืนบวกไปเลยเนี่ย ยืนบวกไปเลยนะฮะ เรียบร้อย ได้อะไรด้วยเนี่ย ได้ Destroy Mask นะครับผม อ๋อ เดี๋ยวมาใส่ฮะ <laughs> แต่ชุดนินจาเราสวยกว่า นะฮะ เอ่อ เอานี่มาใส่ไหนว่า นี่นะฮะ โอ้โห เท่ปะเนี่ย เท่ตรงไหนวะเนี่ย เราก็ได้อะไรอีกฮะ ได้ เอ่อ ไม่ได้อะไรฮะ มีโซล แล้วก็ฮาโลบาร์นะฮะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอันนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ ไปเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อจะได้อัดต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงนะฮะ ครับ กลับมากันต่อนะฮะ จัดการพวกนี้ก่อนนะครับ รำคาญเหลือเกินนะฮะ ตอนนี้เราได้ Soul of Might มาแล้วนะฮะ ก็ โอ้ย เยอะ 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 นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของสัก แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าฮะ เก็บของที่บ่อจำเป็นนะจ๊ะ เก็บไว้นะฮะ อ่า ดาวต่างๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะฮะ ใช้ Temple Key Soul of Fright อันนี้ได้จาก อ่า Skeleton Prime นะครับผม Soul of Sight อันนี้ได้จาก อ่า เจ้าไอ้ Twin Eye นะครับผม แล้วก็ Soul of Might ที่เรามีอยู่แล้วนะครับผม โอเค นะครับ มา นะฮะ มันทำกับอะไรวะ อ๋อ ขาดคีโม ลืม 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 ลืมได้ยังไง ผมจะทำเป็นอันนี้ก่อนนะฮะ jungle ก่อน เพราะว่า อ่า jungle เนี่ย มันจะได้ไอ้เจ้าปิรันย่า ปิรันย่ากันนะครับ ส่วน Halo เนี่ย มันจะได้ rainbow gun นะครับ อันนี้เพื่อนผมบอกมานะครับผม เพื่อนตะนั่นเองนะจ๊ะ ก็ ผมว่าปิรันย่าดีกว่านะ เพราะเราไม่ใช่สายปืน mana นะครับ ผมไม่ชอบใช้ mana นะ ไม่ <laughs> รู้เหมือนกันนะ Jungle Key นะครับ แล้วเราก็จะตรงไปที่ โอ้ย อย่างนี้เฮ้ย เราจะตรงไปที่ เอ่อ dungeon <laughs> นึกชื่อไม่ออกนะฮะ โอเค ตอนนี้ฝนตกพอดีนะฮะ เดี๋ยวอาจจะเราอาจจะเจอ Ice Golem ก็ได้นะครับ นะ ไอตัวที่มันจะ drop อ่า Ice Feather นะครับ ในการใช้ในการ craft ปีก Frozen Wing นะฮะ ปีกน้ำแข็งนั่นเองนะจ๊ะผม แล้วก็ craft ชุด อ่า Frost นั่นเองนะฮะ Frost Frost Armor นะฮะ ก็มันจะ drop เป็น Frost Core นะครับ อ่ะ แล้วก็มาที่ biome อันนี้นะจ๊ะ ก็อีกไม่นานมันจะมานะครับ ขอเวลาอีกไม่นาน นะฮะ ก็ให้เราป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยนะครับเผื่อมันจะมานะครับ ก็จะได้หาจะได้อ่าอ๋อนี่ไงนะฮะมันจะยิงปิ้วๆออกมานะฮะไอ้เจ้า Ice Golem นะฮะ ก็ฆ่ามันนะฮะอย่าง easy game easy life นะฮะใช้นี่ดูฮะ นี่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 แรงอะดิแรงอะดิโหแรงมากนะฮะนี่ฮะก็จะได้เอา ทำไมไม่ได้แล้วเอาของเต็มนะฮะ ของเต็มนะครับ อ่าทิ้งไปนะครับ อ่าโอเคนะครับก็จะได้ Frost Claw เอ้า ได้แต่ Frost Claw นะฮะแต่ไม่ได้ Ice Feather <laughs> อะไรวะเนี่ย นะครับปกติผมฆ่าทุกทีมันจะได้ Ice Feather ทุกทีนะฮะ แต่ครั้งนี้เราซวยนะฮะ มันจะมีโอกาสได้ Frost Claw เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วน Ice Feather เนี่ยรู้สึกว่าจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ผมไปดู Materia มานะครับเขาอธิบายนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมรู้นะผมไปดูเข้ามานะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะมาหาไอ้เจ้า อ่า Ice Feather นะครับปกติผมฆ่ามันก็ได้ทุกอันนะฮะผมมีประมาณ สี่ห้า อันเนาะแต่ก็ฆ่ารอบนี้ ไม่ได้เฉยเลยนะก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคงั้นเราจะ ตรงดิ่งนะฮะไปยัง dungeon ไปหากล่อง jungle chest นะฮะ jungle chest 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 โอ้ chest chest นะฮะ <laughs> นะครับ โอเค ก็บินมานะครับใช้ปีก Ghost Wing ก็ประสิทธิภาพก็จะ อ่าพอๆกับอ่า Frozen Wing นะครับ แล้วก็ Flame Wing นะจะมี Flame Wing อันนึงแต่ว่า ต้องใช้ขน ขนอันเนี้ยขนขนขนไฟอะฮะแต่เรายังหาไม่ได้นะฮะขนไฟนี่รู้สึกจะหายากมากๆนะครับแต่เพื่อนผมมีโคตรเยอะนะ <laughs> เพื่อนผมไปหามานะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อุบลราชธานีนะจ๊ะผม ก็ ต้องรอกลับภูเก็ตก่อนนะฮะก็ถึงจะได้เล่นกับเพื่อนๆนะฮะที่ภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับเล่าให้ฟังนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีมอนใหม่นะใน dungeon จะมีมอนใหม่เยอะเลยนะฮะหลายตัวนะฮะแต่ว่าผมมันจะมีไอตัวที่ยิง sniper นะครับอยากได้มาก นะฮะแต่ก็ยังไม่ได้นะโดนยิงตายไปหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ยมันจะมีมอนตัวใหม่นะครับ Rusty Armor Rusty หลายสารพัด Rusty นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ ตามหา Jungle Chest นะฮะไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันนะฮะลืมแล้ว นะฮะ ก็ลงมาเรื่อยๆนะฮะ dungeon นี้ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก Rusty Armor นะครับ โอ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันตัวกวนตีนนะฮะ ต้องข้ามมันกวนตีนนะตัวนี้ โอ้ตรงนี้มีกับดักโอ้โหโหจะตายจะตาย <laughs> จะตายแล้วอือหือนะฮะ โอเคก็ หามาแถวนี้ฮะ อาจจะมีอยู่ก็ได้ ตรงนี้ไม่มีฮะเดี๋ยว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 ไม่มี torch เอ่อของก็เต็มนะฮะโอ้ได้อันนี้มาด้วยนะฮะโอ้เราไม่ได้เก็บของเลยนะฮะ ของนี่เต็มตัวเลยทีเดียวนะครับ เอ่อทิ้งอะไรดี อ่าเอา torch ขึ้นมานะฮะ เอา torch ขึ้นมาแทน อันนี้ เออนะฮะโอ้โหไปเหยียบอันนี้อยู่ เจ็บแป๊บ นะครับ มืดเหลือเกิน ฮึบมาทางนี้ดูฮะ โอ้มีรูปคุณตานะฮะ แถวนี้มีไอ้นี่ด้วยนะฮะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แถวนี้มีไอ้เนี่ยฮะ water candle นะครับมันจะ buff ให้มอนเกิดเยอะเป็นพิเศษนะครับผม ก็ไม่ดีนะจ๊ะ ยังไม่เจอกล่องซากกระกล่องเลยนะฮะ ว่าไงฮะ ฮึบอันนี้ก็กล่องธรรมดานะฮะมันซูมดูได้ว่าว่าตรงไหนมีกล่องอะไรนะฮะ เผื่อมันจะง่ายขึ้น อืม มันก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะ ผมว่าคงต้องเดินหาเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นทางที่ ดี <laughs> ที่สุดแล้วนะฮะ โอเคโอ้อันนี้ผมมา ผมมาขุดไว้นี่หว่านะฮะ ลงมาขุด นะฮะโอเค ตรงนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีก็ไม่มีฮะ ตึบตึบตึบ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้มีกล่อง ที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะ แต่เราไม่มี กุญแจ นะครับหุยได้แล้ว sniper โอ้ นะครับ โอ้โห บ่นว่าอยากได้ก็ได้เลยนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบแรง damage โอ้โห คนอะไรมันจะโชคดีป่านนี้ นี่ ฮันน่ะ โคตรแจ่มนะฮะ ว่าไงฮะ โอ้โห นะครับ แม่คน ดวงมันจะมานะฮะมันมานะครับมาจริงๆฮะ โอ้ my god เอาว่าไงฮะอือว่าไงท่านอืออืออือใจแอนใจแอนนะฮะมันขึ้นเตือนอีกแล้วฮะ มันชอบเตือนเหลือเกินนะฮะไม่รู้เตือนอะไรนักหนา นะครับ โอ้แต่ยังไม่เจอ jungle เลย กล่อง jungle เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย มืดเหลือเกินนะฮะ โอเคนะครับผมก็มาเจอแล้วนะฮะ โอ้กว่าจะเจอนะครับ ก็เพราะว่ามันกว้างโคตรโคตร โคตรกว้างนะฮะแล้วก็ได้นี่มาด้วยครับเป็น คีย์แบรนด์นะครับ drop มาจากมอนสักตัวหนึ่งนี่แหละฮะไม่รู้ตัวไหน นะครับแล้วก็ได้ปืนมาอีกกระบอกหนึ่งนะฮะ กระบอกแรกเป็น strong กระบอกสองเป็น unpleasant นะครับผมก็ แรงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าโอ้โหฮะพอจะเจอเจอทีละสองกระบอก นะครับเอ้าฮัลโหลเดี๋ยวไปจัดการตรงนี้ก่อนนะฮะมันโอ้ยมันเยอะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอือหืออือหืออือหือ มานี่ดิฮะ คุณมานี่สิครับ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิอือหือ นี่นี่โอเคนะครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะฮะ โอ้ นี่ฮะปิรันย่ากันนะฮะ แล้วก็ อย่างอื่น จำเป็นป่ะ <laughs> Feather Falling เนี่ย Thorn เอามาแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองปืนก่อนนะครับผม อ่า นะฮะ มัน อู้ เร็วมากนะฮะ ถือว่าเร็วใช้ได้เลยทีเดียว นะฮะ แต่ถามว่าดีไหม ผมว่ามันก็ <laughs> ไม่ได้ดีนะฮะ มันไม่ได้ดีนะ ผมว่านี่ดีกว่าอีกนะฮะ ดูดิ เนี่ย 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 ผมว่านี่ดีกว่าอีกนะฮะ เนี่ย <laughs> เป็นไรก็ ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะ อ่า ก็ มันได้อะไรก็ ก็ดีแล้วนะฮะ โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ นะฮะ มันสรรพคุณเป็นไงบ้างครับ อ่า นะฮะ Let shut on the enemy for continuous damage อ๋อ นะฮะ ก็คือเวลามันโดนเนี่ย มันจะโดนไปแบบ damage ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อย่างนี้ แบบ แบบ เออ มันก็ดีนะ นะ ผมว่ามันก็ดีนะ แบบ เนี่ย มันจะโดนแบบ มันจะ damage มันจะต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะฮะ จนกว่า จนกว่าศัตรูจะตายนะฮะ เนี่ยฮะ ก็ ถาม ถามว่าดีไหมก็ดีนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะฮะ <laughs> คือจะเอาดีที่สุดมันก็นะฮะ นั่นแหละ เนี่ยคือ damage มันจะต่อเนื่องครับผม เราก็ยืน เราก็ถอย นะ แต่มันไม่แรงฮะ มันไม่แรงเท่าไหร่ โอ้ย กระตุก กระตุก โอ้ย อุ้ย ถอยวะนั่น โอ้ตัวอะไรวะนั่น โอ้โห โอ้ย โอ้ย เยอะเหลือเกินนะฮะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นๆนะฮะ โอเค นะฮะ ก็ ออกไป จะรอดไหมเนี่ย เอาค้าง เดี๋ยว อย่าพึ่งเด้ง ใจเย็นพี่ นะฮะ พื้นที่ไม่พอเลยตอนนี้นะ เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายลูก อย่าเพิ่งตาย นะฮะ อย่าเพิ่งตายนะลูกนะ อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย โอเคนะฮะ เราไม่ตายนะครับ ก็เอาเป็นว่า สำหรับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาตายอยู่บ้าน <laughs> เดี๋ยว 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 นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็พื้นที่เต็มอีกแล้วนะครับ คือมันจะเต็มอะไรนักหนานะครับ มันเต็มบ่อยเหลือเกิน นะครับ พื้นที่มันน้อยก็ต้องทำใจนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย